สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือ2นะครับวันนี้เจอกันในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับผมนะฮะคุณลูกค้าครับคันนี้ต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่า ผมลงรีวิวไปแล้วเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับพอดียังไม่เจอเจ้าของนะครับก็เลยมาขออนุญาตทำการรีวิวใหม่รีวิวซ้ำนะครับให้กับลูกค้าบางคนบางท่านที่ยังไม่เห็นคลิปนะครับผมโอเคครับ มาชม คลิปบรรยากาศตัวรถกันได้เลยนะครับตัวนี้เป็น Toyota Corona Exsior นะฮะคุณลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ CA นะครับ 1,600 cc เกียร์ธรรมดาด้วยนะฮะคุณลูกค้าครับเครื่อง 1,600 ด้วยนะครับเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับเป็นรถบ้านแท้นะฮะไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สด้วยนะฮะสภาพสวยงามนะฮะพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะ ย้ำว่ารถพร้อมใช้งานฮะคุณลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับเอกสารครบโอนนะครับครบโอนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับ และก็พรบภาษีไม่ขาดนะครับคุณลูกค้าพรบภาษีใช้งานกันยาวๆนะฮะถึงปีหน้าเลยนะครับ2568เลยนะครับผมนี่เลยนะครับเรื่องของสีนะครับคุณลูกค้าสีจะได้เป็นสีเดิมบางนะฮะจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ริ้วรอยขูดขีดบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับสีไม่แตกไม่ผุนะฮะสีไม่ร้าวไม่ซีดไม่ด้านนะฮะจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับผมนะฮะเรื่องของสีสันนะครับตัวผมเองผมให้สัก 70% นะครับแล้วก็เรื่องของยางนะครับ เรื่องของยางยางยังสามารถที่จะใช้งานได้อีกยาวๆนะครับดอกยางยังเหลือเยอะนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับ นะฮะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับนำชุดโอนที่ผมมอบให้นะครับนำไปโอนที่จังหวัดของคุณลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับ นะฮะอยู่จังหวัดไหนก็โอนได้นะครับผมนี่เลยนะครับและตัวนี้ได้เป็น Exsior ด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ใช่ท้ายโด่งแล้วนะครับผมนะฮะ สวยงามเลยนะครับเป็นสีเขียวเหนียวซับด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะวันนี้ต้องขออนุญาตมารีวิวหน้าบ้านเจ้าของเลยนะครับผมนะฮะรีวิวใหม่รีวิวซ้ำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เห็นนะครับผมนี่เลยครับผม สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับคุณลูกค้าลองชมได้นะครับ สวยงามพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยฮะ สีสันสวยงามนะครับโอเค ต่อไปนะครับเราเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ มาครับคุณลูกค้าครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับคุณลูกค้านะครับภายในจะเป็นผ้ากำมะหยี่ สลับกับหนังนะครับผมเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะนี่เลยนะครับกุญแจมีให้2ดอกแบบนั้นเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ ข้างในสวยงามนะฮะเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลยครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ แอร์เย็นนะครับเครื่องเย็นนะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับคุณลูกค้า นะฮะสามารถที่จะวิ่งทางไกลนะครับต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับ 300-400 โลฮะได้สบายๆเลยนะครับผม เรียกได้ว่าขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะภายในตัวนี้ได้กว้างขวางนะครับ นั่งได้หลายคนนะครับไม่อึดอัดนะครับคุณลูกค้านะฮะโอเค นะครับด้านในฝั่งซ้ายผ่านไปนะครับ ต่อไปไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้าสวยนะคุณลูกค้านะได้เป็นสีเขียวด้วยนะครับสีเขียวเหนียวซับด้วยนะครับผม ขับแล้วรวยแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับต่อไปมาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับ ครับฝั่งขวาด้านหลังนะครับนี่เลยนะครับสวยงามนะครับข้างในกว้างมากนะครับคุณลูกค้า กว้างนั่งสบายนะครับผมนะฮะ ราคานะฮะคุณลูกค้าราคาไม่แพงนะฮะคุณลูกค้าราคาไม่แพงนะครับผมตอบให้เลยว่าราคาไม่แพงกับรถที่พร้อมใช้งานนะครับย้ำว่ารถพร้อมใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าซื้อไปซ่อมนะครับคุณลูกค้านะฮะ นะครับบางทีเนี่ย ที่อื่นเนี่ยมีแน่นอนนะครับราคาที่ถูกกว่าผมนี่มีแน่นอนนะครับแต่ว่าซื้อไปซ่อมหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับแต่ของผมเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับคุณลูกค้านะฮะวิ่งทางไกลได้นะครับ ผมโอเคผมจะพาคุณลูกค้าไปชมบรรยากาศชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับขออนุญาตเสียบกุญแจไว้นะครับ เพื่อที่จะได้สตาร์ทให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์เป็นลำดับเป็นขั้นตอนไปนะครับมากันเลยครับ นี่เลยครับคุณลูกค้า สวยนะครับคุณลูกค้า ยิ่งโดนแดดนี่ยิ่งสวยนะครับผมนะครับ มากันเลยครับ มากันเลยครับมากันเลยครับ อึ๊บนี่เลยครับคุณลูกค้าขออนุญาตค้ำฝากระโปรงสักครู่เดียวนะครับ ด้านในฝากระโปรงนะครับสวยงามนะครับผม นี่ครับผมฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ครับสวยๆเลยนะครับเงาฉ่ำๆเลยนะครับผม จะมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนแบบนี้นะครับผม นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับผม เป็นเครื่องยนต์ 4A นะครับคุณลูกค้า 4A 1,600 cc นะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับคุณลูกค้าย้ำว่าเป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับแล้วได้เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้จะได้เป็นระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็จะได้ ถุงลมนิรภัยหรือว่า Airbag นะครับ ฝั่งคนขับ1ลูกนะครับเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์หัวฉีดพวงมาลัย power นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผมนะฮะ โอเคต่อไปนะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับคุณลูกค้า1 2 3เนี่ยครับเครื่องยนต์เพิ่งสตาร์ทนะคุณลูกค้านะเพราะว่านี้ผมจอดหน้าบ้านนะครับเพิ่งสตาร์ทครั้งเดียวครั้งแรกเลยนะครับสตาร์ทติดง่ายๆมันเลยนะครับนะฮะ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดนะครับคุณลูกค้า นะครับ นี่เลยครับเครื่องยนต์นี่เย็นๆนะ ผมจะลองเอามือเนี่ยผมจับให้ดูครับถ้าเครื่องร้อนนี่ผมจับไม่ได้แน่นอนนะครับคุณลูกค้านี่นะครับ นี่เอาหลังมือด้วยนะฮะคุณลูกค้า ครับผม เครื่องยนต์ดีเลยนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ดีแห้งๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มนะครับคุณลูกค้า ไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่แหละครับแล้วผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ นี่เลยนะฮะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับผมนะครับเครื่องดีเลยนะครับคุณลูกค้าผมให้ดีเลยนะครับนี่เลยครับ รางหัวฉีดนะครับหัวฉีดนะครับ1 2 3 4นะครับมี4ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะฮะคุณลูกค้านะโอเค ขออนุญาตปิดก่อนครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corona Exsior นะครับปี 97 นะฮะคุณลูกค้า จดทะเบียน 2540 นะครับตัวนี้ได้เป็นระบบเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดานี่โอ้โหนะฮะคุณลูกค้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะมีความพิเศษของมันนะครับ เมื่อเวลาที่เราต้องการเร่งแซงนะครับผมหรือว่าขึ้นเขาลงเขาเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ สนุกนะฮะคุณลูกค้านะครับมันสามารถเทรนเกียร์ได้นะครับผมนะครับ แล้วก็เรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยมันก็จะ ยาวกว่าเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยถ้าเกิดได้พังขึ้นมาเนี่ยต้องยกลูกนะครับคุณลูกค้าแต่โอกาสที่เกียร์ธรรมดาจะเสียเนี่ยมีน้อยนะครับคุณลูกค้ามีน้อยมากนะครับและทนด้วยนะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวทนด้วยนะคุณลูกค้า นะเป็นตัวที่คนใช้เยอะนะครับคนนิยมใช้เยอะอะไหล่หาง่ายนะครับผมนะต่อให้ระยะเวลาผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปี Toyota Corona นะครับขึ้นชื่อว่า Corona หรือว่า Corolla นะครับสามห่วงท้ายโด่งหรือว่าจะเป็น Exsior นะครับยังครองอันดับหนึ่งในใจของลูกค้าใครหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมนะฮะโอเคครับคุณลูกค้าวันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับผมสนใจนะครับอยากจะเป็นเจ้าของนะครับโทรมาได้ที่ 0855754369 นะครับ add ไลน์ นะคุณลูกค้า add ไลน์เข้ามานะครับวิดีโอคอลสดๆดูรถได้ด้วยนะครับที่ 0830005440 นะครับคันนี้ราคาเดิมที่ผมลงไว้นะครับ 55,000 บาทวันนี้ก็ยัง 55,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เห็นคลิปนะครับผม ก็สนใจครับลูกค้าถ้าลูกค้าสามารถที่จะเดินทางมารับเองได้เนี่ยผมลดให้แน่นอนนะครับค่าเสียเวลาของคุณลูกค้านะครับค่าเหนื่อยค่าเสียเวลาค่าน้ำมันนะครับหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะให้ผมไปส่งให้นะครับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนเรื่องของเงินลูกค้ารอจ่ายรอชำระตอนรับรถเท่านั้นนะครับผม เห็นรถแล้วค่อยจ่ายเงินให้กับผมนะครับผมนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคุณลูกค้าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปนะครับนะฮะวันนี้ผมพร้อมกับ Toyota Corona Exsior ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับผม ไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ